สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนาวอยู่แคสเกม Roblox My Restaurant หรือว่าภัตตาคารนั่นเองครับผมนะ ผมรู้สึกสนใจธีมเกมนี้แล้วมันก็อยู่ในหน้าของเกมที่ได้รับความนิยมช่วงนี้ด้วย ผมเลยจะลองดูผมนะ ก็เท่าที่ดูตัวอย่างมาน่าจะเป็นเกมสอนเราเป็นพนักงานภัตตาคารคุมร้านอาหารอะไรแบบนี้ป่ะ น่าสนใจว่าจะมีอะไรบ้างครับผมนะ งั้นก็มาลองดูกัน ก่อนอื่นเข้ามามันก็คงจะสอนวิธีเราเลยใช่ไหมนี่คือร้านเราปะ และดูยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะโอเค เฮ้ย Bankgarmo ยินดีต้อนรับสู่ภัตตาคารของฉันนะ ฉันจะพานายไปดูที่ต่างๆได้ สอนผมเลยเฮีย เอาลูกค้าไม่แกก่อนละกันนะแกต้องไปเปิดภัตตาคารโอเค กดเปิดตรงนี้เนาะ ยับ ลูกค้ามาแล้ว ลองไปคุยกับเขาสิโอเค ด้วยการให้ที่นั่งโอเค กด E ลูกค้าแกก็จะตัดสินใจว่าจะกินอะไรนะ ก็ลองเอาออเดอร์ให้เขาหน่อยก็แล้วกัน โอเค กินอะไร ขอเมนู เมนู โอเค ถึงเวลาทำอาหารแล้วก็ไปยืนตรงนั้นเพื่อเริ่มทำ เราทำเองเลยเหรอ แล้วเราจะเข้ายังไงอะ ถึงเวลาคุกออกกระโดดเข้ามาได้ใช่ไหมโอเคทำอาหารปั๊บ เริ่มชินแล้วใช่ไหมรออาหารก่อน โอเคเด่น ได้มาแล้วเนาะ และดูอร่อยดี ทีนี้ก็ไปดูอาหารตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปเสิร์ฟตรงนี้ เรียบร้อย เป็นไง รับออเดอร์แรก ดีไหมล่ะ โอเค เข้าใจ เข้าใจ ไม่ยากขนาดนั้น ตอนที่ลูกค้าคุณกินอยู่ก็ขอให้แสดงให้เห็นถึง Big Shop หน่อย Big Shop คืออะไร อ๋อ นี่คือ Big Shop แล้ว Big Shop คือที่ที่แกจะไปซื้อของต่างๆเพื่อภัตตาคารของแก สามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่อัปเกรด หรือว่าตกแต่งอะไรให้สวยๆก็ได้โอ้ ถึงเวลาหาตังค์กันแล้วนะ ลองไปกด Dirty Dish โอเค นี่คือเงินแล้วก็จานเปล่าเนาะ เอาไปล้าง เราต้องล้างจานด้วย โอเคเด่น เอา some job Bankgarmo thank you thank you เมื่อนายได้ตังมาสักนิดนึงแล้วก็ลองจ้างคนงานดูเพื่อช่วยกิจการร้านอาหาร โอเค สามารถจ้างคนงานตรงไหนอะ แล้วไปจ้างตรงอ๋อนี่เหรอ staff ตรงนี้ โอเคงอจ้างใคร มีบอยถูกกับบอยแพง กับเชฟถูกกับเชฟแพง ลองจ้างทั้งบอยและเชฟดู แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครทำอะไรได้บ้าง ก็คงจ้างที่ถูกก่อนแล้วกัน นี่ได้รับเพื่อนใหม่ คือไอ้ที่ถูกกับที่แพงมันต่างกันยังไงก็ไม่รู้นะ ผมจ้างมาก่อน <laughs> เท่านั้นแหละนะแบงค์กาเมโลทำไมอ่ะ ก็หวังว่านายจะมีเวลาที่ดีในภัตตาคารของฉัน thank you ไว้เจอกันนะ โอเคเด่น งั้นผมก็จะจ้างบอยไปด้วยเลยกัน จ้างบอยบอยมาอย่างอ้าวจ้างบ่อยไม่ได้เหรอ ทำไมจ้างบ่อยไม่ได้ตังค์ไม่มีเหรอตังค์ไหนไม่มีโอเคโอเคเดี๋ยวโอเคมาไปนั่ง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  บอย งั้นเราต้องเป็นเชฟก่อนดีวันนี้โอเค นั่นไงบอยมันก็พาคนเข้ามา แล้วบอยมันก็คงรับออเดอร์ใช่ไหมบอยรับออเดอร์โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นคน ทำอาหารก็แล้วกัน บอยได้ออเดอร์ยัง thank you โอเคเรารับออเดอร์มาทำงานสวย บอยไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเราช่วยบอยรับออเดอร์หน่อยก็ได้ หูยสั่งเยอะมากเช็ด ค่อยๆทำไป แล้วบอยมันจะเสิร์ฟอยู่ใช่ไหมบอยเอาไปเสิร์ฟด้วย เราต้องคอยดูว่าบอยทำงานทันป่ะ เมนู thank you โอเคข้าวเสร็จแล้วทำนี้ต่อ บอยช่วยเสิร์ฟหน่อยบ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 อยเสิร์ฟไหมบอยโอเคบอยเสิร์ฟอยู่โอเคได้ได้โอ้แล้วก็มีนี่ด้วยเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ มีอยู่2คนช่วยกันทำงาน ตอนนี้คนยังน้อยอยู่บอยโทษงานจะยุ่งนิดนึง นะเอาไปเสิร์ฟ เดี๋ยวช่วยเสิร์ฟด้วย เค ตอนนี้ตัง44ยังไม่มีตังถ้าเกิดว่ามีตังซื้อเชฟน่าจะดีขึ้น คือหลังๆผมว่าถ้าเกิดว่าเรามีตังเยอะเราแบบว่าจ้างพนักงานทุกอย่างนี่เราก็แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งผมว่า ตอนนี้ลำบากหน่อย แต่ต่อไปน่าจะสบาย Table for three person เขาบอกว่าให้ซื้อนี่คือ mini quest ซื้อ3เก้าอี้แล้วก็ซื้อ1เก้าอี้มา1โต๊ะใหม่ มันซื้อตรงนี้ได้เลยเหรอ ผมว่าเรารอปิดร้านก่อนไหมแล้วร้านมันเปิดคือมันเปิดได้ตลอดใช่ไหมจนกว่าเราอยากจะปิดเองอะไรอย่างนี้ ไม่จำกัดเหรอ ไม่มีเวลาเหรอโอเคไปแล้ว อาริกาโต อาริกาโต ขอบคุณที่มาชิมครับผมนะแล้วก็ล้างจานไปโอเค อาริกาโตโกไซมาซา อ้าว อ๋อตอนนี้ล้างอยู่โหบ่อยแม่งรับเพิ่มอีกแล้ววะ โอเคผมขอจ้าง จ้างพ่อครัวไปทำงาน ส่วนโอ้โห คือเงินมันได้พร้อมจานถ้าจานยังล้างไม่หมดยังเก็บเงินไม่ได้งั้นเราก็รอก่อน พ่อครัวมันเข้าไปประจำที่ในครัวดิครับยืนรออะไรนะฮะ ไปเข้าไปประจำที่เลยเวล1อ๋อมันน่าจะเป็นเวลน้อยด้วยก็คือถ้าเกิดว่าเราเสียตังค์แพงจะได้พวกเวลสูงมา แล้วพ่อครัวเวล1กับเวลสูงมันต่างกันยังไงโอเคไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคตอนนี้ผมก็ให้พนักงานผมทำงานได้แล้วไปซื้อโต๊ะเหรอซื้อจากที่นี่เลยได้ไหมไม่ได้ผมต้องไปที่ร้านบิ๊กนั่นเหรอ เพื่อจะไปหาซื้อโต๊ะที่ร้านนู้นนะ ตอนนี้คิดว่าบอยแล้วก็พ่อครัวผมนี่น่าจะทำงานกันได้แล้วเนาะ โอเคถ้างั้นผมก็จะไปหาซื้อโต๊ะทำ quest หน่อยก็แล้วกัน นี่ไง shop Warp ไปเลยโอเค Mini quest บอกว่าให้ผมซื้อโต๊ะแล้วก็ซื้อเก้าอี้3อัน ไหนโต๊ะอยู่ไหนขอแบบถูกๆที่สุดเลยอันนี้เพื่ออยากจะทำ quest เฉยๆ500เลยวะขอแบบโต๊ะโคตร basic ที่สุดอยู่ไหน600เลยวะเนี่ย75 บาทนี่ไง <laughs> Cheap table เย่1อันพอ เย่โอเค อันนี้ผ่านไป ซื้อมาใช่ไหมซื้อมาแล้วโอเคต่อไปก็ซื้อเก้าอี้แบบถูกที่สุด3อัน150โอ้ย150แล้ววะ มันอันละ50เวรกรรมนี่คือกากที่สุดใช่ไหมนี่คือรองลงมานอกนั้นก็โคตรแพงไอ้75มันก็ถูกเหมือนกันนี่หว่า อันนี้เท่าไหร่75แต่อันนี้น่าจะกากสุดแล้วแหละ บอกว่าพนักงานเราคงไม่เป็นไรนะงั้นซื้อมาตัวหนึ่งก็ได้ มันบอกให้ซื้อ3อันแต่ตอนนี้ซื้อได้อันเดียวโอเค อันนี้คือ ultimate โคตรโต๊ะผมนะราคา4 ล้าน <laughs> ต้องพวกที่ชั้นสูงเท่านั้นเป็นไงบ้างที่ร้านเป็นไงทุกคนยังโอเคบอกให้ทำที่ดีลูกค้าพอใจดีมาก งั้นก็ นี่ไงเราก็ใช้โต๊ะกากาที่สุดอยู่งั้นผมก็จะเพิ่มตรงนี้แล้วกัน Appliance Furniture มีโต๊ะล่ะแล้วโต๊ะที่ซื้อมาอยู่ไหนอะได้ซื้อมาใช่ไหม อ้าวแล้วไอ้โต๊ะที่ตูซื้อมาอยู่ไหนอะตูได้ซื้อมาหรือยังหรือยังไม่ซื้อ ยังใช่ไหมยังไม่ซื้อใช่ไหม ตังไม่น่าจะพอหรือเปล่าเมื่อกี้สงสัยเวรกรรมแต่เรามีเก้าอี้ ฉะนั้นก็เอาเก้าอี้มาวางนี่ก่อนได้นะ หมุนเก้าอี้ยังไงวางนี้ แล้วจัดระเบียบมันยังไงเฟอร์นิเจอร์ ปรับแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ไหมรู้สึกว่าเราจะจัดไม่ตรง floor นี่อ๋อซื้อชั้นได้ผมนะชั้น1ชั้น2อันนี้มันแลดูไม่ดีอ่ะ <laughs> หมุนเก้าอี้ได้ไหม <laughs> เวรกรรมแล้วไง เวลาจะจัดแต่งเฟอร์นิเจอร์ในร้านต้องปิดร้านก่อนบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ดันหันเก้าอี้แบบนี้แล้วจะทำยังไงกัน โอ้ยผมไม่เป็นเฟอร์นิเจอร์ เนี่ย ก็แต่ว่าพวกพนักงานนี่เขาก็ทำงานกันดีเนาะ floor recipe มีนี้ด้วยผมนะ คือเราสามารถซื้ออ๋อปลดล็อก recipe ใหม่ ก็คืออาหารเมนูใหม่ที่น่าจะแพงขึ้นปะ มันใช้ Robux นี่ <laughs> ล็อก คืออะไรเลยเราต้องเริ่มกดจากพวกนี้ก่อนแหละ ปลดล็อก นี้เหรอเอาไม่กดไม่ได้ต้องกดกันนี้ เอ้ามันคืออะไร ยังทำอะไรไม่ได้มันงั้นเก็บไว้ก่อนโอเค เอาไป แล้วจัดร้านยังไงไอ้เขียวๆนี่คืออะไรอ๋อชั้น2อ๋อนี่ไงเวลาขึ้นกระไดชั้น2คือตรงนี้โอเค ไอ้เก้าอี้นี่ตูจะจัดยังไง <laughs> อยากจัดเก้าอี้แล้วปิดร้านก่อนไหมวะ <laughs> เดี๋ยวสักแป๊บปิดร้านก่อนก็ได้มั้ง พอลูกค้ามารัวเกินเราไม่มีเวลาได้มานั่งปิดร้านเพื่อเขาเรียกว่าอะไร จัดการความเรียบร้อยอะไรงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อโต๊ะก่อน ตอนนี้ซื้อโต๊ะได้อยู่เอาโต๊ะที่ถูกที่สุดมาก่อน Cheap Table 75 Yes ซื้อมาแล้วอันนี้ของแท้โอเคและซื้อเก้าอี้สวย แล้วก็ซื้อซิงค์มันมี quest ใหม่ๆมาให้ทำเรื่อยเลยเว้ย ทางนั้นเราก็จะกลับไปก่อน โอเคผมมีโต๊ะแล้วนะรอบนี้จะพยายามไม่พลาด วางไว้ มันมีพรมด้วยนี่ วางตรงนี้ก็ได้มั้งแล้วต่อเป็นแนว โต๊ะเก้าอี้อ่ะมึงมันหันยังไงวะหันดิ วิธีเดี๋ยวผมเก็บก่อน มันหันเก้าอี้ยังไงฟะ ข้าบออันแบนผมหันเก้าอี้ไม่เป็นไม่กล้าวางไม่ได้ต้องปิดร้านก่อนแล้วถึงค่อยจัดอะไรได้ งั้นผมก็ยังไม่ค่อยกล้าวางเก้าอี้เว้ยวางงี้ได้ไหม ลูกค้าจะนั่งอาจจะนั่งตรงนี้ได้ปะ ขออภัยลูกค้าจะงงเฟอร์นิเจอร์บางอันนะผมเนี่ย <laughs> ร้านเปิดใหม่ต้องเข้าใจ อ่ะ นั่งได้ไหมตรงเนี้ย นั่งได้อยู่เนาะแต่นี้นั่งไม่ได้เข้าใจ <laughs> เอามาเดี๋ยวไปซื้อเก้าอี้เพิ่มอันสุดท้ายแล้วที่เป็นทำ quest เราจะซื้ออันนี้ผมเนี่ย ปั๊บ อันหนึ่ง อ้าว ตกกระจายเนี่ยว่าใครวิ่งมา โอเค เก้าอี้ มันก็ยังหันทางนี้ดี <laughs> นั่งตรงนี้นั่งติดกันได้ไหมน่าจะได้อยู่เนาะ เนี่ยตอนแรกก็เอาเก้าอี้แนวนี้ก่อนให้หมดก็ได้ รับออเดอร์ยังรับออเดอร์รับออเดอร์หมดโอเค จานล้างยังเริ่มล้าง เดี๋ยวปิดก่อนไหมคือถ้าเกิดผมไม่ปิดแม่งก็จะมาเรื่อยๆไปเลยลูกค้า <laughs> ผมอยากจะปรับปรุงร้านมากเลยหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับเชิญครับผมเชิญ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  ก็อยากจะปรับปรุงร้านนิดหน่อย เสิร์ฟ15 customer เดี๋ยวก็ได้แล้วล่ะ เอางี้เดี๋ยวทำ quest รับใช้เสิร์ฟ15คนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอปิดร้านแล้วเนี่ย ยาชัยมาเชน <laughs> กินอะไรดีวันนี้ยาชัยมาเชน <laughs> ตอนนี้บอยเราเวล3ผมนะกุ๊กเราก็เวล2พนักงานที่ทำงานดีแล้วเรายังต้องการพนักงานเพิ่มเหรอ คือเราจ้าง2คนได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าพนักงานก็คุมกันไหวคือบางทีถ้าเกิดว่าร้านกว้างๆพนักงานมันจะไม่ไหวเลยไง อาจจะต้องแบบว่าจ้างคนเพิ่มอะไรแบบนี้ ครบ15ยังขาดอีกเพียบเลย เก้าอี้นี้แม่งหมุนแปลกๆ <laughs> โอเค มาเฮียชัยมาเชน นั่งด้วยกันเลยครับเฮีย เก้าอี้ตอนนี้เต็มแล้วนะมีเนี่ย <laughs> หันผิด กดไม่เป็นแม่ง มันน่าจะมีวิธีการหมุนตอนที่เราจะวางแหละ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกที เมนูช่วยบ่อยครับหน่อย ทำไปนะ โอ้โอ้โอ้ อาริกาโตโกไซมัส <laughs> แล้วตูจะญี่ปุ่นทำไมเนี่ยจะว่าไป มันติดไงเวลาเข้าร้านญี่ปุ่นแล้วมันจะมีคนชอบพูดแบบนี้ผมเลยติดมา ยาชัยมาเชน เย่ ทำไป บ่อยทำทันมั้ยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวช่วยบ่อยทำงานหน่อย มันมี2อันก็ทำ2อันดี ทำไป เมนูได้ เอามา เรียบร้อย ช่วยบ่อยทำงานหน่อย <laughs> ช่วยพ่อครัวทำงานด้วยยัดไป เวลาพวก NPC ทำงานเขาจะยืนทำเนาะ เรานี่เอาของยัดไปเดี๋ยวแม่งก็เสร็จเอง <laughs> ตัวเรานี่มีความสามารถพิเศษผมนะยัดไปเดี๋ยวแม่งก็เสร็จเอง ยาชัยมาเชน Thank you อาริกาโตโกไซมัส เสิร์ฟอาหารหน่อย อ้าว ยังเหรอ เอ้า อาหารแล้วอันนี้ของใครอ่ะ เสิร์ฟได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ บอยเขาจะเสิร์ฟเอง โอเค โอเค ได้ บอย ได้ <laughs> ครบ15คนยัง ไอ้นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ ผมต้องไปเอาอาหาร โอ้ โอ้ โทษ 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 มันขึ้นบอกผมนะว่าต้องไปเอาอาหาร ไม่ใช่ว่าไหม้ไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อ ไม่ไหม้ใช่ไหม ตกใจนึกว่าอาหารไหม้ มันบอกว่าให้ตูรีบไป ตูไม่ได้ทันดู โทษ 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 ไม่นึกว่าการคุมร้านมันจะง่ายอย่างนี้ <laughs> โอ้ แขก VIP มา แล้วเราทำไงอ่ะ เวรกรรมแขก VIP มาร้านนะผมนะ ร้านบอกเก้าอี้มันยังหันไม่ถูกเลย โอเค เราต้องเอาใจแขก VIP ผมต้องเป็นคนเอาใจเอง เลือกเลยครับเฮีย แขก VIP มาต้องรับใช้อย่างไว โอเค รับใช้อย่างไว ทำงานทำหาเลย ทำหาเลย เร็วๆ อย่าให้เสียเวลารีบทำ นี่เราจะมาเอาใจแขก VIP ผมเนี่ย เค ถ้าจะรวยด้วย น่าจะให้ตังค์เยอะถ้าให้เดา <laughs> เสร็จยัง เสร็จยัง เดี๋ยวรู้เสิร์ฟเอง เสิร์ฟเองไม่ต้องห่วง กับแขก VIP รู้เสิร์ฟเอง Let's go อย่างไว ได้ gaining traction ครับผมนะ คืออะไร อ๋อ ผมรับใช้คน 15 คนครบแล้ว ตอนนี้คือตังรวยมากนะ ผมสามารถซื้ออะไรใหม่ด้วย เดี๋ยวขอรอแขก VIP เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะขอปิดร้านเพื่อไปลองดูอย่างอื่นบ้าง อาริกาโตโกไซมัส เมนู เย่ ตังก็ได้เริ่มเยอะแล้ว ก็อาจจะจ้างบอย2คนแล้วก็เชฟ2คนให้นั่นไป ผมสร้างเตาเพิ่มก็ได้ใช่ไหม แต่ดูตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่ว่าจะไม่ทันนะ ณ ตอนนี้ขนาดร้านเราแล้วก็บอยกับหัวหน้าเชฟ ก็ยังทำงานกันทัน ดังนั้นไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ VIP กินเสร็จยังครับ โอ้ เท่าไหร่ VIP โอ้ย 250 thank you มาก คนรวยต้องบริการให้ดีผมนะ โอเค โอเค ปิดร้านแล้ว โอเค ทุกคน พอก่อน พอก่อน โง่ไม่เอา ไม่เอาอะไรเราต้องใช้เวลาปรับปรุงร้านบ้าง บอยเบยอะไรก็ไปทำงานได้แล้วไป ไม่ใช่ พักงาน พักงานนิดนึง <laughs> โอเค ทีนี้เราปรับปรุงร้านยังไง มันปรับปรุงร้านยังไงวะ มูดนี่คืออะไรไม่เกี่ยว ไม่คือตูจะจัดทำร้านนี่มันกดยังไง Decoration Furniture เราเลื่อนไม่ได้เหรอ มันต้องมีปุ่มเลื่อนดิว่าเราจะแบบว่าปรับปรุงร้านปรับปรุงยังไง วางตรงนู้นวางตรงนี้ปรับปรุงร้านมันปรับปรุงยังไง ผมปรับปรุงไม่เป็นเวรกรรม delete อ่ะ delete ได้ป่ะ delete อันนี้ delete คือขายทิ้งเลยอ่ะ <laughs> แม่น มันจับแล้วก็หมุนแล้วก็อะไร ผมทำไม่เป็น เดี๋ยวทุกท่านก็บอกผมแล้วกันใครเล่นเป็นนะ แต่ผมทำไม่เป็น ทำไม ทุกแค่อยากจะจับหมุนจับอะไรจับไม่เป็นเลยนี่แย่มากเลยเนี่ย อันนี้อาหาร click to interact จับปรับปรุงโต๊ะเคลื่อนไหวโต๊ะยังไง บอฟอก music gamepad game part enable จริงๆนะ ผมต้องไปเรียนรู้วิธีการขยับเฟอร์นิเจอร์มา เดี๋ยวท่านก็บอกผมแล้วกัน แต่ก็โอเค ผมว่าผมพักไว้เท่านี้ก่อนกันนะผมนะ ถือว่าเพลินดีนะ เกมคุมภัตตาคารไม่ได้ยาก ทุกคนก็น่าจะเล่นได้ เป็นอะไรที่เล่นเพลินดี แต่ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อให้ทำภัตตาคารแบบหรูๆก็กดไลค์กันเยอะผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night.